คือเครื่องทำอาหารอัตโนมัตินะครับ โดยเรานะครับจะทำทาโก้นี่ครับคือลูกเหล็กนะครับ ก็เปรียบเสมือนการหยอดเหรียญนะครับ เครื่องนี้นะครับได้ทำงานนะครับ ลูกเหล็กนี้นะครับ จะหล่นลงมานะครับ เพื่อชนรถและรถก็จะชนมาถึงสวิตช์ของ iBeam เพื่อให้หุ่น iBeam เข้ามาที่ตัวโรงงานของเรา ก็เหมือนการเก็บเกี่ยวนะครับ ขึ้นมาส่งถึงรถตรงโรงงานนี้นะครับ จะขนชีส ขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อที่จะให้รถของเรานะครับ ได้ขนส่ง ผลผลิตขึ้นที่ตรงโรงงานที่2นะครับ ก็จะดึงรถขึ้นมาอย่าง
โดยที่สายพานนะครับ ก็จะลำเลียงนะครับ ผ่านเข้าไปอีกสายพานหนึ่งและลงสู่กระทะนะครับ โดยต่อไปนะครับเป็นทางด้านของผักนะครับ จะถูกใช้งานนะครับ ก็ต่อเมื่อมีอุณหภูมิถึงครับ เซ็นเซอร์คอยตรวจจับอุณหภูมินะครับ เพื่อให้ได้รับรู้นะครับว่าตอนนี้ถึงอุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วที่สำหรับ การใส่ผักใส่วัตถุดิบอะไรอย่างนี้ครับ
ตัวทาโก้ของเรานะครับ มันก็จะเป็นทรงลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็จะส่งสายพาน ลงไป ตรงนู้นนะครับ ลงที่จานนะครับ พวกเรามาจาก
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับเป็นเครื่องทำแพนเค้กนะครับการทำอาหารให้เรานะครับ มีฟังก์ชันที่หลายอย่างมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มีความเที่ยงตรงแล้วก็สามารถใช้ทำอาหารได้จริงๆครับ
แล้วก็เปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนหัว อาจจะไปทำแพนเค้กอันนี้ทำเป็นเค้กใช่ไหมครับในอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นทำเค้กหรือทำอย่างอื่นนะครับผมที่ขึ้นสามารถขึ้นรูปได้ครับ เช่นช็อกโกแลตหรือว่าแต่งหน้าเค้กได้ครับพวกผมมาจากโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรครับจังหวัดระยองครับ